ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียเปลี่ยนจากวันเสาร์เป็นวันอาทิตย์เวลาเดิม 4:30 นถึง 5:30 นสตางค์ข่าวด่วนประจำวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 นะครับมีคุณผู้ชมที่มีบุตรนะครับบอกว่าน้องสตางค์ช่วยตามหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยเขามีเงินช่วยเหลือนักเรียนอะไรบ้างสตางค์ก็ไปตามแล้วนะครับปรากฏว่ามีการปรับเพิ่มเงินอุดหนุนเด็กนักเรียนรอบใหม่ทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ดูด่วนว่ามันเป็นเงินอะไรบ้างเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันหากคุณผู้ชมท่านใดอยากจะติดต่อกับสตังค์นะครับตอนนี้สตังค์มีไลน์แล้วก็อย่าลืมไปเพิ่มเพื่อนได้นะครับกับ LINE แอดด้วยการสแกน QR Code ตามนี้หรือว่าจะเพิ่มทาง ID LINE ได้เพิ่มนะครับด้วยการพิมพ์ @ ตามด้วยสตางค์มีเดียครับสตังค์ได้รับข่าวล่าสุดนะครับเป็นข่าวด่วนที่สุดจากกรมส่งเสริมและพัฒนาการจัดการศึกษาท้องถิ่นนะครับเขาบอกว่าทางสำนักเลขาธิการสภาการศึกษาเนี่ยโดยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจะเสนอการปรับอัตราเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายตามหัวเป็นความจำเป็นสำหรับน้องๆนักเรียนนะครับเป็นเงินอาหารกลางวันเฉพาะเด็กปฐมวัยแล้วก็เงินอุดหนุนสำหรับอาหารกลางวันระดับประถมศึกษาจากวันละ21 บาทเป็น28 บาทนะครับดังนั้นเพื่อให้การปรับอุดหนุนงบประมาณด้านการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับโดยตรงจะประกอบด้วยที่ไหนบ้าง 1. องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลนครและเทศบาลเมืองก็จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงขอความร่วมมือนะครับจังหวัดแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีหน่วยงานโดยตรงเนี่ยเพื่อเตรียมความพร้อมในการขอแปรบัญญัติเพิ่มงบประมาณรายการดังกล่าวนะครับก็คือว่าเป็นเงินอุดหนุนสำหรับอาหารกลางวันที่จะให้น้องเพิ่มนะครับแต่ปกติเนี่ยให้วันละ21 บาทนะครับต่อหัวต่อนักเรียน1คนเพิ่มเป็น28 บาทต่อนักเรียน1คนนั่นเองนะครับอันนี้คือเงินล่าสุดที่นักเรียนจะได้นะครับแต่ว่า ไม่ใช่เป็นเงินที่โดยตรงแต่เป็นเงินที่เพิ่มสำหรับค่าอาหารกลางวันนั่นเองครับหากในอนาคตจะมีเงินอุดหนุนนักเรียนอะไรเพิ่มเติมหรือมีการเยียวยานักเรียนอะไรเพิ่มเติมสตางค์จะไปก่อติดมาให้นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเงินนักเรียนนะครับก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เดี๋ยวจะนำสิ่งที่คุณอยากรู้ไปหาคำตอบจากหน่วยงานรัฐและมาบอกคุณผู้ชมผ่านช่องสตางค์มีเดียดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียและหากมีคำถามอะไรเพิ่มเติมติดต่อกันได้ที่ LINE นะครับเพิ่มเพื่อนด้วยการสแกน QR Code หรือเพิ่ม ID LINE @satangmedia ได้ครับหากคุณอยากดูข่าวการเงินและข่าวสวัสดิการแห่งรัฐต้องดูช่องสตางค์มีเดียสตางค์จะส่งข่าวจริงให้คุณถึงหน้าจอครับคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆก็อย่าลืมโทรมาพูดคุยกันย้ำอีกครั้งทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5:30 นเฉพาะเดือนกรกฎาคมนี้ครับ